ครับ ตอนนี้ก็ได้เอาซับเมิร์ส ที่ส่งไปโมใบพัด ลงบ่อจริงนะครับ ตอนนี้มาสูบน้ำที่นาก็คือใช้ไฟปั่น จากได สามกิโลวัตต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่กล่องควบคุมดู ตอนนี้โวลต์มาที่ สองร้อยยี่สิบหก โวลต์นะครับ วัตต์อยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบสอง วัตต์ กระแสมาที่ สี่จุดสอง นะครับ แล้วก็รอบที่ สองพันสามร้อยสี่สิบ รอบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้ำปริมาณน้ำที่ได้กันนะครับ นี่ลงไป ท่อ พี วี ซี สามท่อนนะครับ สามท่อนบ่อสี่นิ้ว ท่อ พี วี ซี สามท่อนแล้วก็นู่น ส่งไปนาแปลงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ปลายสายก่อนนะครับปลายสาย ปลายสาย ปริมาณน้ำ ออกดีนะครับ ดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ของเก่าที่ไม่ได้โมมา ออกห้อยปากกระบอกเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองลองถอดดูจากต้นทางนะครับ เออ อ่าเนี่ยนะครับ อ่าปริมาณน้ำที่ออกนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับพุ่งไปได้นะครับ น่าจะประมาณสิบ กว่าคิวแน่ อ่าเดี๋ยวดูใกล้ๆพอดีถือ พี วี ซี ไว้ข้าง นะครับ เพราะว่า ไอ้ขอบ่อนี้มันไม่ไม่สูงนะครับ ปกติที่เห็นเขาพุ่งๆกันคือคอบ่อมันจะสูง พี วี ซี เขาจะใส่ไว้สูง นี่ออกพุ่งถือว่าใช้ได้เลยนะครับ